สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้นะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสวันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกห้าค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ พ่อปู่สามแปดแปดได้ทำพิธีพิธีอัญเชิญ พ่อปู่ไก่เรียกทรัพย์หรือว่าพ่อปู่ไก่เรียกเงินเรียกทองค่ะ ถวาย ทำพิธีอัญเชิญพ่อปู่ไก่นะคะขึ้นขึ้นแท่นแท่นของท่านนะคะแท่นทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องเสร็จหมดเลยนะคะหมดแล้วนะคะทีนี้ก็ ทำพิธีอัญเชิญเพื่อถวายพ่อปู่ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านคงจะจำได้ไก่สองตัวที่ว่า ตัวใหญ่ๆนะคะนะคะ สามหมื่นกว่าบาทที่ เอฟ ซี ได้ส่งปัจจัยมาร่วมกันนะคะ ต่อมาก็ ทำแท่นนะคะแต่แท่นนี้ ก็มี เอฟ ซี ถวายปัจจัยมารวมแล้วได้ สองพัน กว่าบาทนะคะ ก็ เลยต้องจำเป็นต้องขอลูกบุญธรรมนะคะ ค่ะ ให้ลูกบุญธรรมได้ ช่วย นะคะก็แท่นไก่ก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วทำพิธีเชิญพ่อปู่ขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้วเป็นพิธี ปานกลางนะคะสาวดำก็เลยไม่ได้ถ่ายทำลงช่องนะคะ ก็ หลังจากเลขออกนะคะหลังจากหวยออกหวยรัฐบาลไทยออกในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้า นะคะ ก็ไปเป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัส นะคะหมายความว่าหลังจากเลขออกนะคะวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัส แต่ว่าจะเป็นพฤหัสไหนนั้น สาวดำไม่ทราบนะคะ คงจะเป็นพฤหัสหลังจากหวยออกท่านพูดแบบนี้นะคะหมายความว่าพ่อปู่พูด นะคะ จะเป็นพิธีบวงสรวงอันใหญ่ที่สุด เอฟ ซี ก็กำลังถามว่า แล้วเลขตัวไหนล่ะพ่อปู่ถึงจะได้ เงินเยอะๆจึงจะได้ไปบวงสรวงให้เป็นพิธีอันใหญ่โตซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธจะ เป็นผู้ถวาย ให้กับพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ พร้อมทั้งไปเอารูปหล่อพ่อปู่สวง มา ไว้ที่สวนธรรมเพื่อ อ่าคือจะอัญเชิญท่านมาอยู่ที่สวนธรรมอัญเชิญท่านมาแล้วนะคะแต่ว่ารูปหล่อท่านอ่าองค์เล็กรูปเล็กนะคะแบบว่ารูปหล่อเหมือน อ่า เป็นเป็นองค์เล็กนะคะ เป็นรูปภาพเล็กนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้ ก็จะต้องเป็นรูปภาพใหญ่รูปหล่อท่านนะคะรูปเหมือนท่านนะคะ เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะ ก็จะได้สั่งไปทำที่โรงงานอยู่ที่อุบลค่ะ นะคะก็เรียนให้ เอฟ ซี ได้ทราบ ก็ขอบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะตัวเลขของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแปดสองห้า เลขล่างแปดสี่ นะคะก็กลับเอานะคะ ภาษาดำก็เอาลงช่องทุกวันแหละนะคะเลขในสวนธรรมจะมีเท่านั้นนะคะ จะมีเท่าที่สาวดำลงในในนั้นละค่ะในช่องนะคะยังเหลือเลขพ่อปู่เจ๊กนะคะ เลขพ่อปู่เจ๊กนะคะท่านจะคงท่านจะมา อ่าให้ เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ พ่อปู่เจ๊กเพราะว่าท่าน ก็มีพ่อปู่สวาซอนะคะที่ท่านก็อยากจะมาอยู่ที่สวนธรรมท่านก็ผ่านร่าง บอกผ่านร่างมานะคะซึ่งร่างพ่อปู่สามแปดแปดท่านก็สื่อได้กับภูมิพ่อปู่แม่ย่าเทพ ทุกพระองค์นะคะ แล้วก็ ท่านก็จะมาบอกสาวดำอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้มีโชคใหญ่กันจะใหญ่หรือจะเล็กก็ขอให้ท่านแล้วแต่ตัวท่านซื้อนะ จะจริงหรือไม่จริงสาวดำไม่ทราบนะคะสาวดำก็พูดตามที่พ่อปู่ท่านบอก พูดตามที่พ่อปู่ท่านว่านะคะ งวดเมื่อกี้นี่ท่านก็มาให้นะคะท่านมาจากจำศีลแล้วท่านก็มาให้ศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมแต่ท่านมาให้ของวันที่หนึ่งให้กลางคืนวันที่หนึ่งเลขออกวันที่สองค่ะ สาวดำก็เอาลงช่องเหมือนกันนะคะที่สาวดำเขียนว่าท่านบอกว่าพ่อปู่ศรีสุโธ มาแล้ว อ่ามาแล้วออกจากจำศีลมาแล้วท่านก็ให้งวดแรกเลยเลขล่างตัวเดียวศูนย์เก้านะคะ อ่าทีนี้สาวดำก็เข้าใจเพราะว่าท่านบอกว่าพ่อปู่รวย ให้แล้วศูนย์เก้า ลูกเอ๋ย นั่งก็คิดว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อเพิ่นให้เฮาเอิ้นปู่รวยนั่งก็บ่ได้เขียนแล้วว่าพ่อปู่ศรีสุโธ ตอนหลังนั้นเจ้าก็มาเขียนว่าพ่อปู่ศรีสุโธข้างบนแล้วก็มาเขียนว่าพ่อปู่รวยที่เพิ่นให้ล่างตัวเดียวศูนย์เก้านะคะ งวดนี้ท่านให้แปดสี่นะคะ พ่อปู่ศรีสุโธท่านให้แปดสี่ค่ะ อย่าลืมกลับนำเด้อพี่น้อง แล้วก็เลขสามตัวท่านให้แปดสองห้า นะคะอย่าลืมว่าแปดกับห้าตัวแปดกับ สามตัวเดียวกันนะคะ แปดกับสามตัวเดียวกันกับเจ็ดกับสองตัวเดียวกันก็โอ้ยมันสิหลายตัวโพดละ อ่าเอาเอาซ้ำนี่ละซ้ำที่เพิ่นบอกเขานี่ละ อ่า ว่าตั้งแต่มันออกตัวที่เพิ่นบอกนี่ บ่ต้องห่วงว่าพ่อปู่เพิ่นสิเอาอันนี้แจกท่านบารมีหลายปานใด เอฟ ซี ของลูกก็ นั่นอัน ปัจจัยส่งมาอยู่แล้วล่ะปู่ขอให้หวยถืก นะขอให้ เอฟ ซี ของลูกถืกหวย เพราะว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวให้ออกเลขพ่อปู่พี่เด้ อืมให้ออกเลขพ่อปู่เด้ที่นั่งเว้าเนี่ย นะคะ แปดสองห้าเลขล่างแปดสี่นะคะ ท่านบอกว่า วัดใจ ลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลาน ที่พ่อปู่ท่านไปจำศีลนาน นะคะนานนานเป็นห้าร้อยปีของท่านเป็นเมืองมนุษย์ก็ ที่เมืองมนุษย์ก็สองสามเดือนหรือยังไงนี่แหละนะคะแต่ว่าในเมืองเมือง เมือง นาคเมืองพญานาคก็ สี่ห้าร้อยปีอย่างเงี้ยแหละค่ะท่านผู้ชมตามที่สาวดำเคยถามท่านครั้งหนึ่งนะตั้งนานแล้วแหละ นะคะ ทีนี้ก็สาวดำก็เลยบอก เอฟ ซี ค่ะ อย่าลืมนะคะเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้แปดสองห้าเลขล่างแปดสี่ค่ะ เราก็กลับซื้อกลับไปกลับมาเอาเนาะขอแต่ว่าให้ออกเลขพ่อปู่นะคะ อย่าลืมนะคะอธิษฐานจิตบอกว่าจะช่วย ส่งปัจจัยมาสานต่อสวนธรรมนะคะตอนนี้ปูกระเบื้องแล้ว นะคะทีนี้พ่อปู่ท่านก็อยากได้ให้ทำให้ก็คือรูป รูปเหมือนพ่อปู่สวงนะคะรูปหล่อนะคะเป็นเป็นหุ่นขี้ผึ้งค่ะ แล้วก็รูปหล่อท่านที่ว่าอยู่ข้างหน้ากระท่อมนั่นแหละค่ะ ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ก็คือหมายความว่าก็แล้วแต่ท่านให้ถูกเนาะ ถูกสามตัวเนี่ยไว้ ได้ทั้งหุ่นได้ทั้งรูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งได้ทั้ง องค์ พ่อ องค์พ่อปู่ศรีสุโธหมดแล้วเนาะอ่า เอามาก่อนมาใส่ไว้ในอันอ่างน้ำใหญ่ๆนั่นนั่งไปเห็นไว้แล้วหกหมื่นกว่าบาท รูปเพิ่นนะคะ ขอให้ถูกแต่พ่อปู่นั่งวางสิละ ขอให้ถึกเด้อพ่อปู่เอ้ย ขอให้ถึกถึกสามตัวพ่อปู่ แปดสองห้าหรือจะเป็น อ่าห้าสองแปดก็สร้าง ค่ะว่าถ้าให้ออกในเลขพ่อปู่นั่นแหละ สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ขอให้ออกเลขพ่อปู่นั่นแหละพ่อปู่ พ่อปู่อยากได้หยัง เอฟ ซี ของลูกกับพ่อทิมกับเพิ่นให้แน่นอน เอฟ ซี ของลูกมีตั้งแต่คนใจบุญสุนทานมีตั้งแต่คน อ่ามักทำบุญทำกุศลผลบุญเนาะค่ะเนาะสาวดำก็เลยบอก เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้เพิ่นทำสาวดำทำพิธีเชิญอ่าพ่อปู่ พ่อปู่ไก่ พ่อพ่อปู่พญา พ่อปู่พญาไก่เรียกเงินพ่อปู่พญาไก่เรียกทองหรือพ่อปู่พญาไก่เรียกทรัพย์นั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็จะได้ขึ้นป้ายเนาะค่ะเนาะบัดนี้ป้ายก็พูดแล้วเลขออกพุ่นละค่ะ เลขออกแล้วเลขเข้าพุ่นละค่ะจังจะได้ขึ้นป้าย ขึ้นป้ายอัน อันซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่งก็เว้าตรงๆนี่แหล้ว คันเลขให้เลขเขาเด้ออีปอไอ้คันอยากให้สวนธรรมรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองไปนา ลูกหลานทุกคนก็บ่ได้ถิ่มดอกพ่อปู่ลูกหลานในช่องนั่งก็เขาก็อยู่คือเก่าล่ะเขาก็ ธรรมดาก็เบิ่งมองหันหมดนี้ว่าแต่พ่อปู่ให้เลขถูก สองตัวสามตัวซื้อให้แห้งเขาทุกวันแห้งดี เอฟ ซี ก็กลับมาหมดละพ่อปู่ จ้ะขอให้เขาเด้อพ่อปู่ให้งวดนี้เด้อขอให้ เอฟ ซี ของลูกอยู่เด้ออย่าลืมนะคะพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกมานะคะท่านบอกมาท่านกลับมาแล้วกับแปดสองห้านะคะเลขล่างแปดสี่ อย่าลืมกลับสลับกันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่เพิ่นบอกว่าขันเลขเพิ่นเขาต้อง เพิ่นอยากได้นั่นแหละค่ะอยากได้ รูปหล่อ พ่อปู่สวงเทวดาเดินดินแล้วก็ท่านก็จะถวายไก่ ให้กับพ่อปู่สวงค่ะแต่ที่แต่ที่เมื่อแต่ว่าเฮาที่ได้ไก่มาเนี่ยพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นอยากได้ เอฟ ซี คงจำได้เนาะ ท่านส่งปัจจัยมาช่วยกันสาวดำก็ไปเอาไปบูชามาไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีบูชาทำแท่นทำอะไรค่อยทำไปทีละเล็กละน้อยตอนนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะแท่นเสร็จแล้วอัญเชิญท่านขึ้น อ่าพ่อปู่สามแปดแปด และสาวดำนะคะก็ได้และญาติโยมก็ได้ทำพิธี นะคะทำพิธี อัญเชิญท่านขึ้นแท่น เรียบร้อยนะคะวันนี้ค่ะ อ่ะบอกเลขธูปสักนิดนึงนะคะ เลขธูป สามแปดหนึ่งค่ะ เลขธูปสามแปดหนึ่ง เลขธูปบวงสรวงอัญเชิญพ่อปู่ไก่เรียก เงินอัญเชิญพ่อปู่ไก่เรียกทองขึ้นแท่นของท่านแล้วก็ทำพิธีถวายพ่อปู่ศรีสุโธหลังจากเลขออกจะเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่ ถวายพ่อปู่ศรีสุโธ ท่านท่านถวาย ให้กับพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินอีกทอดหนึ่งค่ะตอนนั้นแหละจะเป็นบวงสรวงใหญ่แต่เลขต้องเข้านะคะถึงจะเป็นบวงสรวงใหญ่เข้าไปได้เนาะพี่น้องเนาะจะนั่งเว้าเว้ากับอีพ่อแล้วเว้ากับอันองค์พ่อปู่ศรีสุโธแล้วจ้ะ เพิ่นบอกว่า จะได้ตามนั้นนั่นก็เลยเฝ้ามาบอกพี่น้องเลยค่ะเด้อเลขพ่อปู่เฮาเพิ่นให้แปดสองห้าเลขล่างแปดสี่แล้วก็เลขอันทูบได้สามแปดหนึ่งนะคะ สามแปดหนึ่งค่ะ อืม ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะวันนี้สาวดำก็ มา บวงสรวงเสร็จเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมนะคะ คือจะมาเอาโต๊ะกับพี่น้อง มาเอาโต๊ะอันที่เพิ่นสิไว้บวงสรวงนั่นแหละค่ะพี่น้องที่ตั้งอาหารนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเอามือเช้านี่เอาไปแล้วมันนั่นแกะกล่องออกแล้วผัดไอ้นี่พี่น้องเอ้ยแกะกล่องออกแล้ว มันบุบข้างในแล้วเอามาเปลี่ยนจ้ะพี่น้อง ร้านใหญ่ๆนี่ล่ะค่ะ ร้านนี้ยังนี่เขาเอิ้นไปอยู่ไสล่ะ ของใช้ในบ้านปลีกและส่งพา ทำเนียบอ๋อซื้อร้านทำเนียบตัวนี้ พี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะเลขพ่อปู่ศรีสุโธแปดสองห้าเลขล่างแปดสี่เลขธูปพิธีบวงสรวงวันนี้สามแปดหนึ่งเจ้าค่ะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ อืม อ่า เอาว่าเปลี่ยนพี่น้อง ใส่พ่อใดค่ะ <laughs> มาเปลี่ยนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอทุกๆท่านโชคดีอย่าลืมค่ะ